รถปั้นของช่างเล็กบางแพครับ
ก็มี L 200ไซโคลนกับ RC 80
บอกเลยว่าข้างในร้องว้าวแน่นอน พร้อมยัง พร้อมเป็นไงล่ะ ฮะ
สตาร์ทรีโมท
โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาถึงขั้นนี้เลยเนี่ย สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านมาชมเขาเรียกว่าเป็นรถปั้นของช่างเล็กบางแพครับ นาเล็กติดมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาดู2คันเนาะ มีรุ่นไหนบ้างครับ
ก็มี L 200ไซโคลน
นี่ครับ
กับ RC 80
RC 80
ครับ
บอกเลยว่า2คันนี้ไม่ธรรมดาทั้งคู่เลย
<laughs> ครับ
เอาคันไหนก่อนดีนะ
ข้างไหนก็ได้ครับ
เอานี่แล้วกัน ใส่โคนก่อน
คันนี้ก็ body ไซโคลน ไส้ในเป็น All New Euro 3
โอ้โห ดีแม็กยูโร3
ครับ เป็นเกียร์เครื่องดีแม็กยูโร3
เครื่อง โอ้โห แล้วก็ภายในก็ของ D-Max ด้วยใช่ไหม
ดีแม็กของ All New หมดเลยครับ
โอ้โห โบคู่ด้วย
โบคู่ครับ
เอาเรื่อง อันนี้ 3,000 หรือว่า 2,500 ครับ
2,500ครับ
โอ้
ก็มี remap แล้วก็กล่องดันยก
โอ้โห ไม่ธรรมดา คันนี้รถวิ่งซื้ออะไร
<laughs> รถวิ่งซื้ออะไร ครับ
<laughs> เอาเรื่อง แล้วอันนี้โบนี่โบอะไรครับอันนี้
F5 2ลูกครับ
โห F5
ก็มัน ลูกแรกมันจะ โค้งเล็ก
ครับ
ลูกล่างมันโค้งใหญ่
อ๋อ ตามสูตรโบคู่
เพราะลูกแรกเป็นโค้งดีแม็ก อันนี้เป็นโค้งเบอร์4เอ็มเตนระเบิดเขาขึ้นให้
แล้ว หลังจากวางโบคู่มานี่ feeling การขับนี่เป็นไงบ้างครับ
ขับมันก็ถ้าห้องเดิมอะ
ครับ
เกียร์5 speed มันจะรอรอบ
ครับ
ครับ พอใส่เทอร์โบคู่ปุ๊บมันจะไม่รอเลย
อ๋อ นี่คือก่อนอื่นต้องเข้าเรื่องเกียร์ก่อน อันนี้เกียร์ของน้าเป็นเกียร์อะไรครับ
เกียร์ All New Euro 3ครับ เกียร์ออโต้บวกลบเหมือนกัน
ออโต้ไหมฮะ ออโต้
ครับ
โห เอาเรื่อง
เพราะของเดิมอะพอไป4พอลง5ปุ๊บ
ครับ
มันจะเหมือนข้ามไปเกียร์6อะ
อ๋อมันห้อย
มันจะห้อยไง ครับ พอเธอขึ้นเทอร์โบคู่ปุ๊บ มันก็ต่อไปเลย
โห
มันจะไม่รอเลย ไม่มีห้อยเลย
คือ มูดมันเหมือนว่ามันมารอแล้ว
ครับ
ประมาณนั้นเลย
เพราะผมใช้ boost 30เอง
ไม่ธรรมดา ก็คือมันขับสนุกขึ้นมันใช้งานได้แบบ
ครับ
การขับใช้งานเนี่ยมัน
โอ้ มันคล่องตัวครับ
ดี
แต่ถ้าไปรถติดๆเนี่ย
ครับ
เราต้อง manual อย่างเดียว
ครับ
เราจะ เราจะ ขับตัวดีไม่ได้
อ๋อ
เทอร์โบเดียวนะ
ครับ
เทอร์โบคู่ปุ๊บดีอย่างเดียวเลย
มัน smooth มันขับดีเลย
มันจะ ได้รอบอ่ะ
แล้วน้ำมันนี่มันกินไหมครับเทอร์โบคู่เนี่ย
ทำไมครับพอห้องเดิมครับไม่มีกินไม่กิน
พอกันเลย
จากเดิม
เป็นไงไม่ธรรมดานะ โอ้โห 4JK โบคู่
ที่ ครับ
สุดยอดแล้วพัดลมก็ไฟฟ้าด้วย
เรือไฟฟ้า
ทีแรก ก่อนเครื่องตัวนี้นี่เครื่องอะไรครับอันนี้
เครื่องCD6ครับ
อ๋อ 456 เครื่องเดิม
เมื่อก่อนก็ทำวิ่งอยู่สนามราชบุรีเนี่ย
โหอดีตรถแข่ง
ครับเมื่อก่อน
เอาเรื่อง
พอเลิกแล้วก็เลยมาทำรถวิ่งซื้ออะไร
พี่ซื้ออะไรเขาอู เป็นไงไม่ธรรมดานะแล้วสังเกตล้อหน้านี่มันกว้างๆแปลกๆอยู่ครับเนี่ย
มันเป็นช่วงล่างไททันครับ
ไททัน
ครับ
โอ้โหแล้วพอท้ายเหรอครับ
ต่อท้ายก็เป็นไททันครับ ไททันย่น
ตันยนต์
ไม่ให้ล้อล้น
อ๋อคือเหมือนว่าตัดให้มันเข้าไปใน
ครับ ครับ
โห เดี๋ยวขอชมภายในหน่อยนะ
ครับครับได้ครับ
ภายในเป็นไง บอกเลยว่าข้างในร้องว้าวแน่นอนพร้อมยังเอา พามเป็นไงล่ะ โอ้โห ภายในนะฮะเล็ก โอ้โหนี่นะเล่นเอาภายในคอนโซลมาอย่างนี้เลยเหรอ
ข้างในก็ ครับครับครับ
โอ้โห
จะมีกล้องดันยก
เป็นไงโอ้โหเนี่ยฮะ ออโต้ด้วยนะของจริง โอ้โหเจอคันนี้ก็ไปหลายคนร้องว้าวอ่ะเอาจริง คันนี้ น้าทำไปประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย งบประมาณ
โอ้ตอนมาเปลี่ยน
ตอนเนี้ย
ทำไล่แสนถือรถป้ายแดงได้ครับ ทำไล่รอบ
ต้องใจรักจริงนะอันนี้ต้องใจรักจริง
ครับ
โอ้โหเนี่ยวัดบูธ สองตัวโบคู่ เป็นไงสุดยอดอ่ะคันนี้ กระจกไฟฟ้าด้วย คอนโซลอะไรมาครบเลยครับโอ้โหอย่างนี้นะ ไม่ธรรมดานะ เป็นไงอู่ช่างเล็กครับ โอ้โหประตูปิดดิ้มจัด มาครับต่อมา RC แล้วนะเนาะ
ครับ
Suzuki RC
RC คันนี้ก็ทำไปนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยตรงไหนนะ
ก็มีแค่สตาร์ทมือหัวฉีด
โอ้โหสตาร์ทมือหัวฉีด
เซ็นทรัลล็อก
โอ้โห เซ็นทรัลล็อกนี่มันอยู่ในรถยนต์นะเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
สตาร์ทรีโมท
รีโมทด้วย
ครับ
ขยี้ตาแป๊บ
<laughs>
โอ้โห
สตาร์ทรีโมทครับ
สุดจริงนะ โหสุดจัดเลยอะ อันนี้คือปั้นเพิ่งเสร็จใช่ไหมครับ
ปั้นเพิ่งเสร็จครับเสร็จได้
โอ้
ประมาณสักเดือนแล้วล่ะครับ
แล้วเครื่องอันนี้เครื่องเดิมไหมครับ
เครื่องเป็นเครื่อง110ครับ
เครื่อง110 110 RC
ของกีตันครับ
ออคิตัน
ครับครับ
ก็คือยังเป็น2จังหวะอยู่
สองจังหวะครับ
แต่ว่านะเอามาแปลงใส่ระบบหัวฉีด
ใส่หัวฉีด
โห แล้ว 2T นี่ก็คือมันไม่เกี่ยวกับระบบนั่นเนาะ
ทูทีก็ยังอยู่อย่างเก่าครับ
อ๋อเหมือนเก่าเลย
เหมือนเก่าครับ นี่
ไอ้ยา อ๋อนี่คือปั๊มติ๊กใช่ไหม
เกณฑ์น้ำมันครับปั๊มติ๊กอยู่ข้างใต้ครับปั๊มติ๊กอยู่ใต้ถังครับ
อยู่ล่าง
ฝั่งในถังเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเป็นเวฟนี่รู้สึกว่าสายน้ำมันมันอยู่บนนะครับ
อยู่ข้างบนครับ
แล้วทีนี้ ในเมื่อ เป็นเครื่องเดิม2จังหวะแล้วใส่ตัวหัวฉีดเข้าไปนี่โอ้โหระบบไฟนี่ยังไงครับเนี่ย
ระบบไฟช่างมาทำเป็นชุดไฟเวฟครับ
ชุดไฟเวฟ
เป็นชุดไฟเวฟหมดเลย
ก็ใส่กันจนได้อะ คือไม่น่าเชื่อจริงอันนี้ว่ามันสามารถทำได้ แต่ว่ามันก็สามารถทำได้นะเนี่ย อ๋ออันนี้คืออะไรครับเนี่ยกรองอากาศอ่ะ
มากรองอากาศครับท่อหม้อเก็บเสียงครับ
อ๋อกรองอากาศ ขอทำเสียง
ครับ
ตอนไม่ใส่นี่เป็นไงครับตอนไม่ใส่
มากรองมันจะดูเสียงดังครับดูสดเป็นเสียงดัง
เสียงท่อให้ไม่ยิน
ไม่ได้ยินเสียงท่อเลยครับ
ได้ยินแต่เสียงกรองเดียว
ทำกรอง
โอ้โหเอาเรื่อง สุดยอดอ่ะอันนี้สุดจริง
นี่ก็ใบพัดระบายอากาศก็อยู่อย่างเก่าแต่เป็นชุดจานไฟของเวฟ
ข้างในหมกละนี่นะเป็นไง ไม่ธรรมดานะ กุญแจรีโมทโคตรสุดเอานะหน้าปัดแปลกๆกันเนี่ย
น้ำปัดแปลงครับ
ไปไงทุกคน โอ้โหอันนี้ ของอะไรครับเนี่ย
เป็นห้องดีมซุปเปอร์คัพครับ
อ๋อดิมซุปเปอร์ครับ แล้วตัวเบ้าเนี่ยครับมัน
อ๋อช่างมาตัดครับ
โห
ตัดแล้วก็เอาเรือนของ ห้องดีมา
โอ้โห
เชื่อมใส่
สุดจริง สุดจริงๆนี่ตัวเรือน
ครับ
อันนี้เรือน
เรือนเร่งครับเรือนเร่งของเวฟครับของเวฟทุกอย่างมีเป็นเครื่องของฟองซูอย่างเดิม
ของ ระบบไฟคือของเวฟหมดเลย
ครับครับ
ตัว โช้คหน้าแปลกๆนะครับเนี่ย
โซน่าเวฟเหมือนกันครับ
เวฟเหมือนกัน
ครับครับแปลงดิสครับ
สุดยอดอะ อันนี้ตัวดิสก็เป็นของเดิมติดเวฟ
ครับครับ
ประมาณนี้คันนี้น้าจบไปประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
รอบหมดไป น่าจะ30,000 กว่าบาทครับรอบเนี้ย
ไอ้ยาเอาเรื่องเลยอะ เอาเรื่องเลย ต้องใจรักจริงอันนี้ ต้องใจรักจริง สุดยอด ก็คืออันนี้ใช้แบบขี่ปกติได้สบาย
ขี่ไปซื้อกาแฟตอนเช้านะครับ
รถซื้อกาแฟ
ไปซื้อกาแฟ
คันนี้รถวิ่งอะไร
ครับ
เอาอะ ยังเอาเลย เดี๋ยวไหนน้าลองโชว์ติดเครื่องสักรอบ อ๋อชักกุญแจได้เลยไม่ต้องเสียบกุญแจ
ไม่ต้องครับ
โอ้โห สุดยอดมาก เซ็นทรัลล็อก แน่นอนดับเครื่องก็
รีโมทครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาถึงขั้นนี้เลยเนี่ย ไม่ธรรมดา นี่แหละฮะของดีของเด็ด
ช่างก็ไม่เคยทำนะช่างทำคันนี้คันแรก
ของน้าเล็ก คันแรก
ครับเขาลองทำข้อทำลองทำดู
ทำได้ด้วยอ่ะ
ก็จบอ่ะวิ่งก็ร้อยวิ่งร้อยฝ่า
โอ้โห
วิ่งได้วิ่งได้
อ๋อ ลืมไปเรื่องใหม่คือใหม่ขึ้นนะเพราะว่าใช้
ใช้ดุมเวฟมาเลยนะครับ
ของเว็บตรงรุ่นเลยยกมาเลย
ครับครับ แล้วดุมเดิมใหม่มันไม่ขึ้น
เป็นไง นี่แหละฮะสุดยอดไหม สุดทั้งสองคันเลย ทั้งเจ้าไซโคลนแล้วก็เจ้า RC คันนี้ครับของช่างเล็กบางแพคันนี้ทำไปประมาณกี่เดือนครับ
ทำเสร็จมาได้เดือนฟ้าเนี่ยครับ
อ๋อตั้งแต่เริ่มลงมือนี่ประมาณช่วงไหนครับ
ประมาณเดือนนึงครับพี่จอดอ่ะ
โอ้ เอาเรื่อง
พอช่างก็บอกใช้เวลาเนี่ยมาทำคันแรกไง ทำที่เนี่ย บ้านใหม่ครับ ช่างเคียง
ช่างเขียง
ครับ
บ้านใหม่ตรง
บ้านใหม่นะครับบ้านใหม่แถวนี้บ้านใหม่นะครับ
ดำเนิน
ครับครับ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับอ๋อนะเดี๋ยว ไหนๆก็ไหนพารีวิวงานในอู่เลยครับเห็นมียูโร5จอดอยู่คันหนึ่งใช่ไหม
ครับครับ ก็ รถต่อสไลด์ครับ
ต่อสไลด์
ครับ
ยูโร5ด้วยโอ้โหอันนี้
ครับ
น่าจะคันแรกเลยไหมนะที่ว่าเป็นยูโร5มาทำช่วงล่าง
ครับครับ
โอ้โหนี่ฮะมาแล้วครับยูโร5ตัวใหม่ นาเล็กทำช่วงล่างแล้วครับ
อันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย
อ๋อยังไม่เสร็จ
ครับ
เห็นว่ารอเจ้าของซื้อ
รอเจ้าของเอาล้อยางมาให้
โอ้แปลงเป็นเบรกลม ทำไมสไลด์ถึงต้องเอากันโคลงไว้หน้าเงี้ยครับ
ข้างหลังมันติดกระบอกไฮดรอลิกครับ
อ๋อแสดงว่าข้างหลังเขาก็ต้องตัดคัสซีออกไหม
ตัดแล้วครับแล้วกระบอกไฮดรอลิกมันอยู่ตรงนี้ อยู่หลัง
ทีนี้กันโคลงก็ติดประมาณนั้นครับ นั่นแหละ รอชมได้เลยกัน
พอดีเจ้าของเขาเปลี่ยนดุมเป็น6น็อตด้วยไง
อ๋อเปลี่ยนดุมด้วย
ครับของเดิมมันจะเป็น5น็อต
อ๋อนี่เปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนแล้วเพิ่งเปลี่ยนเสร็จแล้วนี่รอเจ้าของซื้อยางกระทะมาให้
เปลี่ยนดุมแล้ว ตัวพระเบรกนี่เท่าเดิมไหมครับ
พระเบรกเท่าเดิมครับ
อ๋อเท่าเดิมแต่ว่าต่างดุมเดียว
พระเบรก เท่าเดิม อันนี้ ช่างน้อยครูบัวส่งมาเขาทำไม่ทัน
อ๋อช่างน้อย
ครับ
เนี่ยฮะโอ้สุดยอดเลยอ่ะ นี่ยูโร5นะ นี่เป็นตัวมอบแคป แล้วก็ข้างหน้าก็มีกันโคลง
มีกันโครงกัน
ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครจะทำก็ต้องโทรมาจองคิวก่อน
จองคิวครับ
ก็เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับโอเคครับนะขอบมากครับ
ครับสวัสดีครับ